กรมพัฒนาธุรกิจการค้า เปิด SMARTLocalFair by DBD งานแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าของเด่นพื้นที่ของดีพื้นถิ่น รวบรวมสินค้าพื้นถิ่นที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว โดดเด่นสวยงามจากผู้ประกอบการทั่วประเทศ มาให้เลือกซื้อเลือกชมอย่างเต็มอิ่ม กิจกรรมนาทีทองสินค้าราคาพิเศษ พร้อมลุ้นรับรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้าน นายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดงาน SMARTLocalFair by DBD ว่า นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายสินิต เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้มอบหมายให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการชุมชนของไทยอย่างเร่งด่วน เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจึงได้ยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการชุมชน เพื่อสร้างจุดเด่นให้สินค้าชุมชน ขยายตลาดสู่ผู้บริโภคยุคใหม่ โดยได้ร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า ภายใต้ชื่องาน SMARTLocalFair by DBD กำหนดจัดงานทั้งสิ้น 4 ครั้ง ครั้งที่ 2 ในวันที่ 14-17 เมษายน 2565 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต แกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 ครั้งที่ 3 วันที่ 21-24 เมษายน 2565 ณ ไอคอนสยาม กรุงเทพ เมืองสุขสยาม ชั้น G และครั้งที่ 4 วันที่ 1-4 พฤษภาคม 2565 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ลานกิจกรรมชั้น 1 คาดว่าการจัดงานทั้ง 4 ครั้ง จะสามารถสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการชุมชนที่เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท เป็นการยกระดับและขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็ง